นี่
มัน
นี่ยาย
มันหายาก
ยายยาย
ตาพ่น
ยาย
ขอดูหน่อยสิ
ใบไม้มันท่วมพี่แอน
รอยคาดกิน
ถ้ากินไปสามสี่ดอกเลย นี่จ้าเธอหมดพี่แอนพวกแม่มดอย่างงามเลย ว้าว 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 ว้าว
อุ้ยดอกบักงาม
ว้าว ยายมันน้องมาแล้ว มาแล้ว
มันมาแล้วเห็ดพึ่งมกมกมกมันมาจริงๆมกมกมันมาจริง
เออ ตายตายตาย งามบักคักอ้าวพาดพี่แอน
ๆมันบานแล้วอะ
โคตรงามเลย
มันบานแล้วอะ
พอพูดปุ๊บว่ามันสิออกน้ำเดินนี่แหละพี่แอนได้เลยอ่ะ
มันบานแล้ว
โอ้งามมาก นี่อะไรอ่ะ อุ้ยนี่เห็ดทานสูไม่เอา ไปไปนี่
เยอะไหมขอดูกัน
ไม่งาม นี่
อ๋อ
ไม่งามเลย
รอยกินไปข้าง
มันเพิ่งจะมาเนี่ย
มันคือมันกำลังเริ่มฝนมันกำลังจะแผล
นี่ โอ้ยเห็ดทานเต็มเลยยาย เอาอยู่เห็ดทานเพราะว่ามัก เออ นี่เห็ดทาน
รสชาติอร่อยอยู่
เห็ดทานหน่อย
เขาบอกดอกง่ายๆอ่ะอร่อยสักครั้งก็อืม
ๆนี่ เห็ดทานอืมอายุนี่
อืม
นี่ แมงกินนู้นกินเอาไหมยาย
ไข่ทำไม
ทายแล้วเนี่ย
ดอกเดียวในโลก
แมงกินนู้นกินมันโผล่มาเนี่ยยาย
เฮ้ย
เอ้ยหลบอยู่ใต้ขอนไม้ก็สังเห็น คนอหย่างมาหมานแมนแท้โอ้ยอย่าด่าคนแมงอย่างมาหมานแมนแท้ปีกายอะไรอยู่บงนี้ล่ะไม่ใช่มุกแลนตำไปตำมาอยู่เลยยายอันนั้นมันกินเชื่อมนะยายเอาแม่
อืมอืม
ยายได้เบิ้งมียายเฮ็ดของหวานยาย
ก็เพาะแปะๆอยู่
ว้ายอาทิตย์หนาว คือว่าเขามาพี่พักกันยางแค่ยัง นี่ไข่มุกงามๆอย่างนี้งามอยู่เนี่ยจ้าอืม งาม ไหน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 
ชื่อชื่อ
พี่แอนว้าวอุ้ยคืองามแท้ยาย
ของแท้
เออ มันออกเป็นครูว่ะยายเราต้องถ่ายรูปก่อน
สองดอกเทเลอร์
ของ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มีของแท้เด้อมันของปลอมมัน
ป้า เอาเก็บเก็บเก็บ ไปพี่แอนหา
แต่มันรกอะ
โอ้ยงามยาย
ไปเอาไปทางไหนอะมันรก
ก็ลงไปทางนู้นโอ้ยงามยาย
มันก็อ่อนพอดีเด้อมันก็ไม่แก่ค่ะ
เฮ้ยเพราะว่าทางนู้นเข้าไปแล้วงามโอ้ยไปไปไปเฮาเอ็งดวงโพดดวงโพแท้
ดวงพอ
อื้อ
ดวงพอ
เอาเอาเก็บเก็บ
เออทำไมมาอยู่อะไรตรงนี้อะ
โอ้ย
บอกว่าคุยแปลกัน
กูสิได้มาสั่นเพิ่นว่า กูหามาสั่นกับพี่แอน
เออ